ถ้ารองทรงกลางก็ลดหลั่นลงมา ถ้ารองทรงต่ำก็ประมาณ ตีซะไม่เกิน2หน้าหวี นะคะ1หน้าหวีเล็กแค่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารองทรงต่ำตัดง่ายไหมง่าย ก็ไล่นิดเดียวแค่นี้ นะคะ บางคนบอกว่าที่ครูเคย เริ่มเป็นช่างเขาบอกว่าก็ยังไม่ต้องตัดอะไรเยอะ นะคะ พอลูกค้าบอกออกแบบเนี่ยกลัวตัดยากก็คือทรงอะไรรองทรงต่ำค่อยๆตัดนิดๆหน่อยๆเล็มๆตีนผมนะคะ แต่ถ้าตัดให้สวยจริงๆรองทรงต่ำตัดยาก นะคะเล่าก่อนรองทรงต่ำตัดยากนะ ยากเพราะอะไรทำไงให้มันมีคำว่าขาวนวลกลืนอยู่ในระยะสั้นๆนิดเดียวนะคะ เขาบอกว่าตัดรองทรงสูงมันยาก เนื่องจาก มันต้องนะไล่หวี ยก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 ใช่นะคะมันก็จะสั้นยาวสั้นยาวบางคนน้ำหนักมือนะไม่เท่ากัน พอไม่เท่ากันมันก็ทำให้เกิดความ หนาบางต่างกันนะคะรองทรงกลางนะคะ ก็ไล่ขึ้นไปอีกนิดนึงสูง แค่นี้นะคะตรงนี้ก็ไล่แค่สูงแค่นี้ นะคะ ประมาณนะคะ2หน้าหวี พอเกิน3หน้าหวีก็คือเป็นรองทรงสูงแล้วนะคะขอบเกณฑ์ก็จะอยู่นี่ โค้งมานี่โค้งมาข้างหลังนะข้างหลังก็จะไม่เกินโค้งใบหูก็จะอยู่ประมาณนะคะ เกือบเกินใบหูรองทรงต่ำถ้าด้านหลังก็ ติ่งหูรองทรงกลางก็ครึ่งใบหู ถ้ารองทรงสูงก็ ไม่เกินโค้งหู นะคะ เก็บแล้วก็หวีรอง นะคะไล่ขึ้นมา ถ้าตรงไหนรู้สึกว่าหวีเรามันมือสั่นให้เอา นะคะ หลังเล็บเราเนี่ย พิงไว้ส่วนที่ยกนะ ไม่ใช่ยันนะบางคนพอเอาบอกให้เอานิ้วแตะยันทีนี้ไปทั้งอันเลย นิ้วไม้นิ้วมือไม่ขยับนะคะเพราะนั้นแค่แตะพิงผมปลายผมไว้ ความรู้สึก นะความสัมผัส ค่อยๆไล่ขึ้นไป พีคหวี ไล่มาพีคหวี พอไปยืนด้านหลัง นะคะ มุม ลากไปปื๊ด ไปชนกับเกณฑ์เลย ชนกับเกณฑ์ ลากไปปุ๊บ นะคะ ลากไป หน้าปัตเตอร์เลียน ลากฟันหวีไปปุ๊บไปเทียบกับความสั้นที่ผมเราตัดเอาไว้ อันนี้มันจะวัด นะคะ วัดฝีมือเราว่าเราน้ำหนักมือเรา ไปอย่างนี้ได้ไหม นะ ถ้าแค่ตัดแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่นะ ยกออก ต้องดิ่งหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วก็เชื่อมขึ้นไปให้ได้ เชื่อมขึ้นไปให้ได้ นะ ถ้ายิ่งได้ผมดีดๆเหมือนเราตัดแล้วเราเหงียนหน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยเราลอยขึ้นไป นะ